บิ๊กมาม่า
เออปลอมตัวอย่างงี้
แต่เขาไม่อ้วนเฉยๆประมาณนั้นปลอมตัวจริงแล้วก็ตอนนี้
ทำไม
ละคร
ทำไม
วันนี้ที่รอคอยใกล้จะอวสานแล้วค่ะเขาบอกว่าจบแล้วเหรอเฮ้ยหนูไปอยู่ไหนมา
เออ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  จบแล้วเหอะ จบแล้วเมื่อวันพฤหัส ไปอยู่ไหนมาลางานดึกไง
นั่นน่ะดิฝนตกเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมึนๆนิดนึงเขาบอกว่ากลายเป็นผลงานชิ้นโบแดงสำหรับสาวแตงโมภัทรธิดาของเรานี่เองกับบทเหมยอิงเพราะว่าเล่นเรื่องนี้เนี่ยได้รับคำชมมากมายเลยแต่กลับกลายเป็นว่านักสู้มหากาฬเนี่ยคือแบบเป็นนางเอกก็จริงแต่ว่ามันยังดูแบบไม่ค่อยเด่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะเด็กๆอาจจะไปชอบนักสู้มหากาฬหมดก็คือพี่วีอะไรประมาณนี้แต่ว่าเรื่องนี้จ้ะวันนี้ที่รอคอยนางแบบขโมยซีนพานางไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ ค่ะ อือฮึ อืม ไม่ค่อยโอเคใช่ไหม อ๋อ จ้ะ นางเต็มที่เหอะ พระนางพังอ่ะ
พาจริงๆจริงๆแบบเหมือนแบบโหมาเฟียอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยแต่สวยมากนะเรื่องเนี้ยอืม
สวยคือเหมาะกับเขาดีนะเพราะว่าหน้าเขาไปทางนู้น เลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
no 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 สวยสวยสวย
พอได้ลุคแบบอย่างนี้แล้วมันดูแล้วคนดูแล้วอินไง
อินอิน
ก็เลยแบบเขาบอกว่างานนี้เนี่ยปลื้มปิ่มมากสาวแตงโม
<laughs> ปลื้มปิ่มมาก
โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเลยนะแบบ capture รูปนางในละครอะไรอย่างเงี้ยมาลงในอินสตาแกรมก็เผื่อใครที่แบบเป็นแฟนคลับเราไม่ได้ดูไง
อ๋อ เออ ใช่
ก็ดูในอินสตาแกรมนางเอาใช่แล้วก็อีกเรื่องนึงกันดีกว่าเขาบอกว่าแจ้งเกิดนักแสดงเยอะจริงๆสำหรับนักสู้มหากาฬของค่ายมุมใหม่เนี่ยนะคะก็ล่าสุดเนี่ยก็ได้ยกนักแสดงหนุ่มหน้าใหม่ป้ายแดงอย่างหลุยเฮสดาซัน
ก็ดูในอินสตาแกรม ค่ะ อ่า อือฮึ
<laughs> วันนี้ภาษาแบบงงๆมารับเชิญในบทอัศวินหรือว่าบารอนเขาบอกว่าแฟนคลับสาวๆเนี่ยกรี๊ดหนุ่มหล่อคนนี้จริงหล่อมากแบบเหมือนเคยเห็นที่ไหนป้าเหมือนเคยเล่นหนังตั้งแต่เด็กๆไหม
<laughs> ภาษาอังกฤษไง อืม หล่อมา ก เออหล่อไม่รู้ว่า
แต่หล่อจริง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 
แต่หล่ออ่ะบอกเลยว่าหล่อมาก
สำหรับน้องใหม่ของค่ายของช่อง7เนี่ยค่ะอีกหนึ่งคนนั้นก็คือสาวฝนณธิดาภัทรชาญชัยเนี่ยเขาบอกว่าต้องมาเข้าฉากกุ๊กกิ๊ก
เออ ค่ะ
love scene กับพระเอกรุ่นพี่อย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์เล่นเอาสาวฝนของเรานะคะเอ่ยปากว่าเขินสุดๆไปเลยไม่เขินได้ไงพี่เวียร์ซิกแพคขนาดนั้นเนาะ
อืม เออ นะกล้ามเป็นมัดๆนะโอ๊ย
แล้วหมดแล้วล่ะพี่แอร์
หมดยังหมดแล้วเหรอยังดิ
หมดแล้วเอ้ยมีอีกมีอีกมีอีกนี่ไงสำหรับค่ายดาราวิดีโอ
เออ
on air ไปเรียบร้อยแล้วฟ้าจรดทราย
ค่ะ อื
แค่แบบสองตอนเนาะจันทร์อังคารที่ผ่านมาโอ้โหดูแล้วแบบรู้สึกฟินมากเหมือนเราแบบอยากไปอยู่เมืองแขกเฮ้ยที่เพราะอะไรรู้ป้าแบบแต่งตัวสวยอะไรอย่างเงี้ย
ม สองตอน ฉันจะไป สวยเนอะสวยมาก
มีเครื่องประดับอัญมณีอะไรอย่างนี้ส่วนอีกหนึ่งเรื่องเรียกได้ว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นมหากาพย์สุดยอดซีรีส์คาราบาวเดอะซีรีส์ที่งานนี้ค่ะหนุ่มกฤษศรีภูมิเศรษฐ์เนี่ยดึงเอาผู้กำกับแนวหน้าเนี่ยมาร่วมกำกับเพียบไม่ว่าจะเป็นปรัชญาปิ่นแก้วเอสคมกิตติวิมลแดนวรเวทมะเดี่ยวชูเกียรติกับพี่พิงลำพะเพิงรวมไปถึงวินัยปฐมบูรณ์แล้วก็กอล์ฟธัญวารินอีกด้วย
อยากแต่งบ้าง อีกหนึ่งเรื่องคือ เรื่อง อ๋อ ค่ะ อื
ก็แฟนๆ
ม คาราบาว
ปกติดูช่อง3ช่อง5ช่อง 7ช่อง
ใช่
9 มีมาแล้วจ้ะ
อืม
เร็วๆนี้เลยนะติดตามกันได้สำหรับใครนะคะที่เป็นแฟนคลับของคาราบาวเขาบอกว่าจะเอาบทเพลงของคาราบาวเนี่ยกว่า 500 บทเพลงมาทำเป็นซีรีส์นี้แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นการพลิกบทบาทสำคัญของพี่ยายาหญิงรวมไปถึงสาวใบเตยอาสยามต้องมาประกบคู่กับพี่อ้น
อืม ใช่ เออ
พี่
เออ
ในตอนนางงามตู้กระจกด้วยก็ต้องรอติดตามแต่สาวใบเตยกระซิบบอกมาว่างานนี้นะจ๊ะไม่มีมุมกล้องเล่นจริงทุกอย่าง
ใช่ใช่ใช่ นางเล่นจริงอยู่แล้วปะ
รับบทเป็นดา
เออเอาเถอะ
วนางบอกว่า ต้องเซ็กซี่มากเรื่องนี้หนุ่มๆก็รอติดตามกันดูค่ะ
คาดว่าหนุ่มๆจะเกาะขอบจอช่องเก้านะเออ
จริงแล้วก็พี่ยาย่าหญิงรู้สึกว่าจะเล่นตอนไอ้นี่ Made in Thailand เขาบอกว่าเป็นแบบโหบทบาทสำคัญบทบาทหนึ่งเลยนะแล้วก็ต้องรอติดตามกันดูค่ะว่าใน500บทเพลงเนี่ยเขานี่นะคะ
อืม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  เขาไม่น่าจะเอามาหมดไหม
ไม่หมดอาจจะเลือกเป็นเพลงที่แบบเพลงที่ดังๆของคาราบาวอะไรอย่างงี้ก็ต้องรอติดตามกันดูเนาะ
ดังๆวันนี้เราพักฮอร์โมนไว้เนาะเราให้คาราบาวบ้าง
เราให้คาราบาวจริงๆเขาบอกว่าเป็นมหากาพย์ซีรีส์สุดยอดจริงๆเอาตำนานคาราบาวกว่า500บทเพลงเนี่ยมาทำเป็นซีรีส์หมดเลยใช่
เออ ใช่ ถูกต้องค่ะอ่ะเฮ้ยเราอัปเดตไปเยอะขนาดนี้
ถูก
เราไปดูนี่ดีกว่าละครออนเย็นของเราไปดูกันค่ะว่ามีละครเรื่องอะไรที่มาใหม่บ้างเพราะข่าวแวะมาว่าช่อง7อะมาใหม่นะ
อะไรอ่ะ ค่ะ อืม จริงเหรอ
เออไปติดตามกันค่ะ
ค่ะ
กองทัพต้องเดินด้วยท้องจริงมากพ่อแม่พี่น้องเป็นทอทหารต้นขั้ว
พวกนายมา
ฉันกำลังอยากรู้ว่าแกเนี่ยเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ไหนแก้ผ้าฉันดูสิ
โลกที่เธอทำให้ท้องฟ้าสว่าง ทำให้มีความหวังในหัวใจ ศรัทธาที่เหมือนว่า
อย่าบอกนะว่านี่ไปผ่าตัดยัดซิลิโคนมาอยากเป็นผู้หญิงถึงขนาดนี้เลยเหรอ ไม่เนี่ยโอ๊ยแซ่บอ่ะ
ศีลธรรมไม่กลับมา โลกาจะวินาศ
นี่ภารกิจใหม่ของนาย
จะให้ไปคุ้มครองพยานแม่ลูกอ่อนเนี่ยนะ
ลูกของปิง ปิงเลี้ยงเองได้ ปิงอยากอยู่กับคุณย่าตลอดไป ปิงรักคุณย่าค่ะ
อยากรักปิง
งานเนี้ยสนุกแน่ ปล่อยให้หัวใจของแกเนี่ยคำหาทางออกเอาเองก็แล้วกัน บอกตอนนี้ก็จบสิ เรื่องกำลังสนุกเลย
อย่าเห็นว่าแกแล้ว
เธอ ผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอดฤดูขาวไม่กินเหม็นข้าว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือกB1เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 0856668347 0840999347
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด สงบศึก Max Healthy One More Life ดูกรณีศึกษาจากศัตรูสู่พันธมิตร ประกันรถคันแรกยอดเคลมพุ่ง วิริยะหมดแรงอั้นเดินหน้าขยับเบี้ย จอยแอนคอยเดินเกมรบเต็มอัตราศึก ดันทีมผู้บริหารชุดใหม่แจ้งเกิดสานฝันเป้าธุรกิจ 5 ปี กสอ.งัดหมัดเด็ด ปั้นเครือข่าย SME เร่งกระตุ้นผู้ประกอบการไทยรับมือ AEC สนุกท็อปอัพระส่ำหนัก ดิ้นซ่านยื่นหนังสือชี้แจ้งกลบข่าวแชร์ซิมเติมเงิน เปิดศึกแคมเปญดุโปรโมชั่นเดือด เต็นท์มือสองอ่วมป้ายแดงถล่มยับ ยันฮีปล่อยแคมเปญแรงติดจรวด ไม่สถานฮึดต้านเศรษฐกิจขาซบ ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดได้ทุกแผงทั่วประเทศเลยนะครับ
ทุกเรื่องราวเกี่ยวกับวงการภาพยนตร์ เรื่องไหนดี เรื่องไหนเด็ด ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังภาพยนตร์ที่คุณชื่นชอบ อันดับภาพยนตร์ทำเงินประจำสัปดาห์ที่คุณชื่นชม เกาะติดทุกกระแสทั้งภาพยนตร์ไทยและภาพยนตร์ต่างประเทศแบบไม่มีแยกค่าย เรามีมาให้คุณชมและอัปเดตให้ทันคอหนังทั่วโลก พบกันได้ในรายการ TVD Star Movie และสาระดีๆ จะไม่มีวันหลุดมือคุณแน่นอน
ยังอยู่กับพวกเราสองคนนะคะ ในรายการ
ค่ะ
I Love ดารา
I love ดารา
เรา love มากเลยนะจ๊ะอ่ะช่วงนี้เลยนะคะละคร
ถูก
on air นั่นเอง
ค่ะ
เบรกสุดท้ายเหมือนเดิมเลยค่ะ วันนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปอัปเดตกันก่อนว่า มีละครเรื่องอะไรที่มาใหม่กันบ้าง
อืม
เพราะว่าช่อง7เนี่ย หูยใหม่หมดเลยนะ
จริงเหรอตอนเนี้ยนะละครเย็น
เออจริงตอนนี้ ละครเนี่ยช่วงกลางคืนกลางค่ำกลางคืนของเราเนี่ย เออกลางค่ำกลางคืนโอ๊ยภาษาบ้านมากเลย เอาไปติดตามกันค่ะว่ามีละครเรื่องอะไรบ้าง
ค่ะ
หญิงถูกสาปแช่งจากใครถึงไม่มีลูก ทุกคนคิดว่าท่านชายเป็นหมันก็เป็นบุหลัน มันท้องได้ยังไงเฟือง มึงรู้ไหม ว่ากูรอวันนี้มานานแล้ว ท่านหญิงปล่อยคุณชายมั้ยคะ ไม่ปล่อย
เฟืองขอสาบานว่าจะตามไปรับใช้ท่านหญิงทุกชาติไป
อย่ารักใครมาก จนเมื่อหมดรักกลายเป็นความแค้น เพราะความรักกับความแค้น มันอยู่ใกล้กันนิดเดียว
ผมรับอาสาสมัครมาทำคดียาเสพติดเพิ่มอีกคนหนึ่ง
พวกเศษมนุษย์พวกนี้ วิธีตาต่อตา ฟันต่อฟัน
คุณรู้ไหม ว่าไอ้แก๊งค้ายามันอันตรายแค่ไหน
ฉันจะระวังตัวค่ะ
งานนี้พวกมันจะต้องเจอกับรุ่นใหญ่
ผลจากการที่แกมายุ่งกับคนของฉัน
พี่สัญญา ว่าพวกมันจะต้องชดใช้
อย่าเข้ามานะจริงๆด้วย
เป็นเพื่อนรักกัน ไม่ได้หมายความว่าแกกับฉันจะใช้ผู้ชายร่วมกัน
คุณจะให้ฉันอ่อยริชาร์ดมันก็ต้อง
นี่ก็คือคุณการดาวศรีกิริเนศวร girlfriend ฉันเอง
คุณหายไปไหนมาคุณการ คุณรู้ไหมผมตามหาคุณแทบพลิกแผ่นดิน
คุณเป็นใครคะ ฉันไม่เคยรู้จักคุณมาก่อน
แล้วเหตุการณ์ที่ประจวบมันคืออะไรอ่ะ ผมจะเป็นคนทำให้คุณจำได้เอง
ยินดีที่ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ที่คุณวิทย์บอกว่าค่อนข้างสนิทสนมกันมาก แค่ไหนแล้วครับ ยังมีผู้ชายอีกกี่คน ที่คุณต้องแกล้งทำเป็นจำเขาไม่ได้อีก
ฉันจะบอกคุณเป็นครั้งสุดท้าย ฉันไม่ใช่ผู้หญิงคนที่เขารู้จัก ไม่ใช่ผู้หญิงคนที่หลอกคุณให้รักอย่างหัวปักหัวปั๊มที่ประจวบ
คุณพ่อคะ ลูกไม่ได้มีฝาแฝดใช่ไหมคะ
ไม่ใช่นะคะคุณธิติ ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่การดาวสี เธอสวมรอยเป็นฉันแต่งงานกับคุณธิติ ทั้งๆที่เธอก็รู้นี่
ที่แม่เลี้ยงแกมาเหนื่อยยากสายตัวแทบขาดแต่สไลลามาชุบมือเปิบเอาแกไปใช้งานเขาต้องขอบใจแม่จริงมะ
ครับแม่
นี่คุณไม่ยอมเข้าใจอะไรเลยอ่ะ
คุณเข้าใจแต่แม่ของคุณแล้วจิตใจของฉันล่ะคะ
แต่งงานอะไม่ได้แต่งกับคุณภูฉายแค่คนเดียวนะแต่พี่ต้องแต่งกับแม่เขาด้วย
หนูกับภูจะแยกกันอยู่สักพักเราจะได้รู้ว่าเราสองคนต้องการกันมากแค่ไหน
ไม่รู้แม่นั่นน่ะจะมีเวลาคิดถึงลูกผัวบ้างหรือเปล่าไปไกลขนาดนั้นสวมเขาให้แกบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้
ฉันไม่เคยทำให้คุณคิดว่าฉันกำลังจะเป็นไม้
คุณกล้าให้ผมพิสูจน์ตัวเองหรือเปล่าว่าผมจะไม่แตะต้องตัวคุณเลยจนกว่าคุณจะหย่าเขา
ทำยังไงให้ไม่รักให้หัวใจมันหยุด
เมื่อคืนคุณหายไปไหนมาเคมบอกว่าคุณไม่ได้กลับมานอนที่บ้าน
เมื่อคืนนายก็ไม่อยู่บ้านเหมือนกัน
หยุดเดี๋ยวนี้นะเซน นายไม่มีสิทธิ์เอาความสามารถอะไรของนายมาทำแบบนี้นะ
เมื่อคืนคุณไปหาคุณภาคที่ห้องมาทำไม
มันเรื่องส่วนตัวของฉัน
ยังจะเดินก้าวไป ไม่เกรงกลัว
หมอรีบกลับบ้านกันเถอะเดี๋ยวปอบยายเชื่อมจะออกอาละวาด
ผีปอบจริงๆเหรอจ้า
จริงดิแต่เห็นตัวเป็นๆมาแล้ว
ยืนสง่าเหลือเกินดู
ไก่ที่หายไปของพวกเราอ่ะอยู่นี่
ถอดใจอ่อนแอ
แกมาทำอะไรตรงเนี้ย
เกิดการตายปริศนาขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ยังมีเลือดออกปาก จมูก แล้วก็ผิวหนังด้วย
แล้วชาวบ้านเนี่ยหายไปไหนหมดวะทำไมเราเห็นตุ๊กตาแบบนี้แขวนอยู่เต็มไปหมด
เข้ามาป้องกันผีปอบครับ
ผีปอบเหรอ